เรามาต่อกันนะครับ แต่ละข้อที่ผมบอกไปเนี่ยไม่ได้อยู่ในหน้าจอ มันเป็นวิดีโอต่อเนื่องตั้งแต่ข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ถ้าใครที่ไปดูมาก็จะรู้นะครับ เข้าประเด็นกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งไม่อยู่ในหน้าจอนะครับ แต่เอาไปเสริมในเรื่องของการทำทั้งสามข้อในหน้าจอนี้ได้ ข้อที่หนึ่งเนี่ยผมเขียนไว้ว่ารักษาบวกพัฒนาเจตนาดี ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมากๆ ผมค้นพบจากการที่ได้ทะเลาะกับใครสักคนเนี่ย เคยเห็นไหมครับที่คนทะเลาะกันแล้วใช้เสียงข่มกันน่ะ ท้ายที่สุดครับพี่ คนเราเนี่ยขอแค่ไปถามตัวเองว่าเจตนาที่แท้จริงคืออะไร มีด้วยเหรอครับเจตนาที่แท้จริงคือทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยแพ้สร้างผลเสียให้กับอีกฝ่าย เป็นการเอาเปรียบ กล้าบอกตนเองเหรือว่าตัวเองต้องการอย่างนั้นนะครับ เป็นการไม่รักษาคำพูด ไม่รักษาสัญญา แต่ทุกวันนี้นะครับ ผมคิดง่ายๆครับ เจตนาของผมก็คือต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนเนี่ยมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น แต่ทั้งหมดครับ มันแค่เป็นเป็นแค่เจตนา แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆก็คือกรรม กรรมก็คือผลจากกรรมในอดีต แต่เราไปทำอะไรไม่ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถสร้างสรรค์กรรมดีได้ แค่นั้นเอง ซึ่งแนวทางในการสร้างสรรค์กรรมดี ก็คือข้อที่สองครับ ก็คือคนเราเนี่ยไปฉลาดสร้างนิสัยดีๆ พร้อมฉลาดสร้างการเรียนรู้ดีๆ ให้กับตนเอง โดยเฉพาะนิสัยในการฉลาดเรียนรู้ พอนิสัยมันเกิดแล้วเนี่ย ขีดเส้นใต้ที่นิสัยนะครับ ถามว่าคนอยากรวยทำยังไง ไปสร้างนิสัยรวยครับ อยากเรียนเก่งทำไงครับ ไปสร้างนิสัยเรียนเก่งครับ อยากเป็นคนดีทำยังไงครับ ไปสร้างนิสัยของการเป็นคนดี น้องดามถึงจะขอล้อมรั้วคัดคนเข้ามา เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ร่วมกับคนที่จงใจจะมาร่วมพัฒนานิสัยดีร่วมกัน เป็นนิสัยดีร่วมของพวกเรานะครับ มันก็จะก้าวไปด้วยกันได้ง่าย นิสัยมันเหมือนเครื่องมือ มันเหมือนพาหนะ และมันเหมือนทาสรับใช้นะครับ แล้วนิสัยที่อยากให้สร้างเป็นตัวแรกก็คือ นิสัยฉลาดเรียนรู้ อะไรล่ะคือฉลาดเรียนรู้นะครับ อย่างเช่น คนที่ไปรักษาและพัฒนาเจตนาดีต่อเนื่อง ก็จะรู้ว่า อ๋อ นี่มันเป็นเกราะ มันเหมือนกับเราไม่ชนะเขาหรอก เราเถียงแล้วไม่ชนะหรอก แต่การที่เรามีเจตนาว่าเราไม่ได้อยากทำร้ายเขาเลยเนี่ย มันเป็นเกราะในเรื่องของกฎแห่งกรรมตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ต่อไปครับ การมีกระจายฉลาดต่อยอด นึกเปรียบเทียบครับ จีนเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ในสมัยหนึ่งเนี่ย แพ้บริษัทอังกฤษและบริษัทต่างชาติที่มาค้าขาย เพราะอะไรครับ เพราะว่าบริษัทต่างๆ มีการต่อยอดเทคโนโลยีในเรื่องการทำสงครามที่เหนือกว่าประเทศจีนมากๆ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าต่อการต่อยอดนี่คือรางวัลครับ เราต้องมีกระจายทำยังไงล่ะ เราถึงจะมีกระจายฉลาดต่อยอด คือคนเราเวลามันไม่มีกระจายที่จะทำอะไรดีๆเนี่ย ก็จะไม่มีครับ บางคนมีกระจายที่จะขี้เกียจ เกาะความขี้เกียจของตัวเองไว้ เกาะความโกรธ เกาะอะไรที่ไม่ดีของตัวเองไว้ ก็ไม่ได้ ผมจะซื้อที่ดินล้อมรั้วแล้วคัดคนที่จะมีมีกระจายมาร่วมกันโดยเฉพาะร่วมกันฉลาดต่อยอดต่อไปครับข้อที่สี่ฉลาดคุยและขอกันดีๆคนเราคุยและขอกันดีๆได้นึกภาพครับ เอาเป็นสถานการณ์สองกลุ่มนะกลุ่มที่หนึ่งไปเที่ยวกันสุดท้ายครับมีการหยอดยาหยอดยาเสียสาวยานอนหลับหรืออะไรไม่รู้ ก็ว่ากันไป แต่อีกกลุ่มหนึ่งไปเที่ยวเหมือนกันแต่ผู้ชายเข้าไปบอกตรงว่าขอโทษนะครับ ผมต้องการที่จะ ไปกับคุณวันนี้ทั้งคืน เราจะไปคุยกันที่ห้องต่อ เราไม่ทราบว่าพอจะมีอะไรกันได้ไหม จะเลือกฝั่งไหนครับถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีที่สวยมากๆแน่นอนจะบอกว่าเลือกไม่เลือกทั้งสองฝั่งแต่สมมติว่าเลือกได้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีหลายครั้งนะครับที่สุภาพสตรีไม่ได้คิดว่าตนเองจะต้องไป โดนยาเสียสาวซึ่งบางทีมันทำร้ายสมองด้วยหรือโดนวางยาหรืออะไร แต่มันเจ็บช้ำ แต่ก็มีหลายครั้งที่สุภาพสตรีพอมีผู้ชายมาบอกตรงๆอย่างนั้นยี่ ไปบางทีด่าเขาดูถูกเขา แต่ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดโอกาสให้มีการคุยกันตรงๆแบบนั้นเนี่ยอืม เราก็พยักหน้าเราบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ฉันมาเที่ยวเพื่อร้องเพลงเต้นรำมีความสุขเฉยๆและจะไม่มีการ มีเพศสัมพันธ์โดยเด็ดขาดแล้วเราก็มีความสุขกัน จากการร้องจากการเต้น จากบรรยากาศที่เรามีความสุขเราอยากไป active อะพูดง่ายๆนะครับ มี activity มีกิจกรรมเราต้องการแค่นั้นเราไม่อยากไปเสียตัวไม่อยากไป มีเพศสัมพันธ์หรือไม่อยากไปท้อง เราก็ต้องไปทำแท้งเราไม่อยากแปลว่าอะไรครับคนเราคุยกันดีๆขอกันดีๆได้ อย่างผมเนี่ยผมบอกแล้วว่าหัวใจของที่คนเราจะเจริญดีๆยิ่งขึ้นผมบอกไว้แล้วคือสดชื่นแจ่มใสบรรทัดล่างนี่แหละอยากให้ไปลองครับ อยากให้พวกเราเปิดโอกาสให้กับญาติได้ลองก็คือบอกต่อวิดีโอนี้ไป ตัวอย่างสองกลุ่มอีกมีนักการเมืองจะขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศบอกว่าเราจะ ร่วมสร้างความสามัคคีจะเป็นคนซื่อตรงจริงใจซื่อสัตย์ทุกอย่างสร้างสรรค์ประเทศดีๆแต่โกง แล้วเขาโกงได้ประมาณ สามพัน ล้าน กับอีกฝั่งหนึ่ง บอกว่าผมจะทำทุกอย่างเป็นมืออาชีพสร้างสรรค์สิ่งดีๆแต่ผมก็อยากได้เงิน สามพัน ล้านด้วยแล้วประเทศนั้นใจกว้าง มอบเงินให้กับผู้นำคนนั้นเลย สามพัน ล้าน จะเกิดอะไรขึ้นครับไอ้ฝั่ง สามพัน ล้านที่โกงเอาเองแอบโกงเอาเนี่ยมันต้องใช้สมองหลายส่วนใช้กลวิธีหลายอย่างหกเลี่ยราดกว่าจะได้ สามพัน ล้าน เกิดผลเสียมากมายให้กับประเทศเคยมีมาแล้วไม่ไม่ยกตัวอย่างประเทศไทยนะครับ แต่ประเทศที่จงใจให้เงินผู้นำเยอะๆเพื่อให้ผู้นำ ได้ บริหารเต็มที่แบบมืออาชีพ เจริญรุ่งเรืองแบบสุดยอดก็มีมาแล้วนะครับผมอาจจะพูดเวอร์ไป สามพัน ล้านนะครับแต่ไอการที่เราไม่คุยกันดีๆมีวาระซ่อนเร้นมีการแอบมีการกักมีการชั้นเชิงไม่ทำตามที่ตกลงเนี่ยพูดอย่างทำอย่างเนี่ย พูดแล้วปากไม่ตรงกับใจเนี่ย มันร้ายกว่า ผมก็ขอตรงๆอะพี่บอกต่อวิดีโอใครที่ดูวิดีโอมาเนี้ยก็จะเห็นว่าเออไอ้ดามันไม่ได้บ้าหรอกที่มันกราบขอให้บอกต่อวิดีโอที่ยี่สิบสี่ไปอะ มันไม่ได้บ้าเลยนะครับมันคือการขอตรงๆ มันคือเข้าประเด็นนะครับมันเหมือนกับคนน่ะจะคบกันบอกว่าเราจะรักกันจริงใจต่อกันสุดท้ายไปมีกิ๊กหรือไปมีชู้พูดง่ายๆนะครับแล้วทำไมไม่บอกกันตั้งแต่แรก คุยกันตั้งแต่ยังไม่จับมือกันน่ะบอกว่า ไม่แน่ฉันจะมีชู้นะ เขาจะได้ไม่ไม่ต้องเจ็บช้ำ แต่ถ้าจะมีก็บอกกันไปเลย คืออย่างน้อยสุดมันก็ต้องไม่ไปผิดศีลข้อสาม พูดง่ายๆนะครับอยากให้เข้าใจกันว่าแต่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศหรือเรื่องอะไรอย่างเดียวมันทุกอย่างคนเราคุยกันดีๆได้ขอกันแบบดีๆได้นะครับนี่คือขั้นที่ ยี่สิบสี่ทับสี่แปลว่าอะไรครับคนที่ไปฟังซ้ำไปนึกไปจดแล้วไปเติมใส่เครื่องมือนี้ มันเป็นการทำการบ้านต่อเนื่อง ก็จะเป็นองค์ประกอบ ที่จะทำให้คำตอบในชีวิตของท่านเนี่ยสมบูรณ์คือไปเลือกแล้วไปสร้างชีวิตของเราเองได้รวมถึงดูวิดีโออื่นๆด้วยนะครับร่วมสองร้อยวิดีโอขอบคุณมากครับ